คดีที่จะเล่าในวันนี้นะคะ เด็ดดวงจนมีคนทำเป็นสารคดีกันเลยทีเดียว พระเอกในวันนี้หน้าที่การงานก็ดี แต่หิวเงินจนไม่มีหัวใจ ไม่มีความเป็นคนเหลือแล้ว ส่วนนางเอกของเรื่องนี้มี 3 คน มาดูกันนะคะว่าจะรอดชีวิตได้กี่คน แคลร์ เจนนิเฟอร์ มอริส เกิดเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2505 ที่อเบอร์ดีนเชียร์ สกอตแลนด์ เธออาศัยอยู่กับพ่อ แม่ และพี่ชายของเธอที่ชื่อปีเตอร์ ครอบครัวเธอเป็นครอบครัวที่มีความสุขนะคะ พี่น้องสนิทกันและรักกันมาก แต่โชคร้ายไปนิดที่พวกเขาสูญเสียพ่อไปตั้งแต่อายุยังน้อย เมื่อได้รับความรักความอบอุ่นอย่างเพียงพอ แคลร์เลยโตมาเป็นคนที่อารมณ์ดี เป็นที่รักของทุกคน ชอบทำสวนและช่วยงานบ้านงานเรือนแม่ ในโรงเรียนเธอก็ทำคะแนนได้ดีด้วย และเป็นที่รักของเพื่อนๆ เธอใฝ่ฝันอยากจะเป็นพยาบาลเลยย้ายไปอยู่ที่เมืองดูวิช ลอนดอน เพื่อที่จะได้จบการศึกษาไปเป็นพยาบาลวิชาชีพต่อไป ระหว่างเรียนหนังสือ แคลร์ก็ใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไปแหละ มีไปปาร์ตี้กินดื่มเที่ยวบ้าง จนในงานปาร์ตี้งานหนึ่ง เธอได้พบกับมัลคัม เว็บสเตอร์นะคะ เขาเกิดเมื่อวันที่ 18 เมษายน ปี 2502 ที่เมืองกิลฟอร์ด ประเทศอังกฤษ เขาอาศัยอยู่กับพ่อแม่ และมีพี่น้องอีก2คน เหมือนพี่น้องคนหนึ่งจะเป็นฝาแฝดกับเขาด้วยนะ ตอนเด็กๆเขาเป็นเด็กร่าเริงตามปกติ แต่มีเรื่องแปลกอย่างหนึ่ง เขาเป็นคนที่ชอบได้รับความสนใจจากคนอื่นมาก จนกระทั่งเคยแกล้งทำเป็นป่วย เป็นลม แล้วบอกคนอื่นๆว่าเขาเป็นเนื้องอกในสมอง ทั้งที่จริงๆแล้วสุขภาพเขายังปกติดี เรื่องนี้ครอบครัวเขารู้ดี พอมัลคัมบอกว่าป่วยเป็นอะไร ครอบครัวก็จะไม่ค่อยซีเรียสมากนัก มัลคัมเป็นเด็กที่ไม่ฝักใฝ่ในวิชาการเท่าไหร่ แม้ว่าพ่อเขาต้องการจะให้เขาเป็นตำรวจเหมือนพ่อ แต่มัลคัมปฏิเสธและบอกว่าเขาอยากเป็นพยาบาล นี่เป็นเหตุให้มัลคัมโคจรมาเจอแคลร์ที่งานปาร์ตี้นั่นเอง เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากงานปาร์ตี้ มัลคัมก็ไปเคาะประตูหน้าห้องแคลร์ เขามาพร้อมกับช่อดอกไม้และของขวัญเล็กๆน้อยๆ พูดง่ายๆก็จีบสาวนั่นแหละ เวลาผ่านไปความรักของทั้งคู่ก็เริ่มเบ่งบาน แคลร์เล่าให้ครอบครัวฟังเกี่ยวกับมัลคัมมากขึ้น พี่ชายของแคลร์รู้สึกยินดีด้วยที่น้องมีความสุข การเรียนก็ไม่เคยเสีย ส่วนแม่ของแคลร์เธอกลับรู้สึกแปลกๆกับมัลคัมนิดนึง แต่ความรักของเขาทั้งคู่มันเกินต้านทานและต้องปล่อยไป แคลร์กับมัลคัมใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันฉันแฟนไปได้2ปี มัลคัมก็เริ่มเกริ่นๆแคลร์บอกว่า อนาคตเราต้องใช้ชีวิตด้วยกันอยู่แล้ว ทำไมเธอไม่เขียนเจตจำนงไว้เลยล่ะ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้มัลคัมได้รับผลประโยชน์แต่เพียงผู้เดียว แคลร์ก็ยอมนะคะ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็มั่นกัน และแต่งงานกันในวันศุกร์ที่ 3 กันยายน ปี 2536 ซึ่งเป็นการแต่งงานแบบชาวสกอตแลนด์ดั้งเดิม งานแต่งราบรื่นดี พอเสร็จงาน พวกเขาก็ซื้อบ้านหลังเล็กๆน่ารักที่อเบอร์ดีนเชียร์ สกอตแลนด์ บ้านเกิดของแคลร์ และย้ายไปอยู่ด้วยกัน นอกจากนี้ยังทำงานที่เดียวกันอีก คือที่โรงพยาบาลคิงซีด โดยมัลคัมเป็น project manager ส่วนแคลร์เป็นเจ้าหน้าที่พยาบาล หลังจากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันประมาณ 3 เดือน มัลคัมก็คะยั้นคะยอให้แคลร์ทำประกันชีวิต จนแคลร์ยอมทำประกันชีวิตไป 3 ฉบับ แต่ละฉบับก็มีเงื่อนไขแตกต่างกันไป สิ่งที่มัลคัมทำเนี่ยไม่มีใครเอะใจเลย แม้แต่ตัวแคลร์เอง ทั้งๆที่ตัวแคลร์เองเมื่ออยู่กับมัลคัมไปเรื่อยๆ สุขภาพเธอกลับเสื่อมโทรมลง เธอเหนื่อยง่าย จนเวลาผ่านไป2 ปี แคลร์รู้สึกเหนื่อยตลอดเวลาเลย ถึงขั้นหมดสติในบางครั้ง พอมัลคัมพาเพื่อนๆมาบ้าน ตกบ่ายแคลร์ก็จะนอนหลับบนโซฟาตลอด มัลคัมจะพูดติดตลกกับเพื่อนว่า แคลร์ทำงานหนักเกินไปจนเป็นแบบนี้แหละ หนักเข้าแคลร์ก็บ่นว่าอยากไปหาหมอ ตรวจให้ละเอียดสักหน่อย แต่มัลคัมคัดค้านว่าเราสองคนเป็นพยาบาลนะ จะไปรบกวนหมอทำไม จากที่ฉันดูอาการเธอแล้ว เธอแค่พักผ่อนให้มากขึ้นเดี๋ยวก็หาย แคลร์ดูอ่อนแอและต้องพึ่งพามัลคัมมากขึ้นเรื่อยๆ มัลคัมซื้อรถมาใหม่ ทั้งคู่ก็ขับรถไปเที่ยวกัน มัลคัมก็ต้องเตรียมผ้าห่มให้แคลร์นอนไปตลอดทาง เดือนเมษายนปี 2537 มัลคัมและแคลร์ออกจากบ้านไปเที่ยวกันเหมือนเคย แต่ทั้งคู่ประสบอุบัติเหตุรถยนต์ไถลออกนอกถนน ไปชนพุ่มไม้ใหญ่ กันไม่ให้รถตกเนินเขาพอดี รอบนี้โชคดีที่ทั้งคู่ออกจากรถได้อย่างปลอดภัย วันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคม ปี 2537 หลังจากทั้งคู่กินอาหารเย็นเสร็จ มัลคัมก็พิมพ์เอกสารและต้องนำไปส่งภายในวันนี้ เพื่อใช้ในการทำงานวันพรุ่งนี้ แคลร์ก็จะติดรถไปเป็นเพื่อน มัลคัมก็เตรียมเครื่องนอนและเอนเบาะให้แคลร์เหมือนเคย แต่ครั้งนี้ทั้งคู่ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง มัลคัมได้ขับรถตกข้างทางและพุ่งชนต้นไม้อีกแล้ว เพราะตั้งใจจะหลบมอเตอร์ไซค์ที่ขับสวนมา รอบนี้ชนแรงกว่าเดิม มัลคัมพยายามพาตัวเองออกจากรถ และคลานขึ้นมาบนขอบทางเพื่อขอความช่วยเหลือ ก็มีคนขับรถบัสมาเห็น และได้ถามมัลคัมว่า มีคนอยู่ในรถอีกไหม มัลคัมบอกว่าไม่มี คนขับรถบัสเลยไปตามคนมาช่วย ระหว่างนั้นรถก็ได้ระเบิดขึ้นมาและไฟก็ไหม้วอดทั้งคัน จากนั้นก็มีพลเมืองดีขับผ่านมาก็ถามมัลคัมอีกว่า มีคนอยู่ในรถไหม มัลคัมบอกว่าไม่มีอีก ตอนนั้นมัลคัมร้องไห้จนพูดไม่เป็นคำ เมื่อตำรวจมาถึงก็ให้เขาสงบสติอารมณ์ จนได้คำอธิบายว่าเขางง เบลอและตกใจ ถ้ามอเตอร์ไซคันนั้นหยุดรถลงมาช่วยกัน ก็น่าจะพาแคลร์ออกจากรถได้ทัน ลำพังเขาคนเดียวไม่สามารถเอาแคลร์ออกมาได้ เขาได้กลิ่นน้ำมันได้กลิ่นควันก่อนที่ไฟจะลุก จากนั้นมัลคัมถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลรอยัลอเบอร์ดีน เขาบอกหมอว่าเขาซี่โครงหัก คอบาดเจ็บ ปวดกล้ามเนื้อ หมอเลยตรวจให้ทั้ง CT สแกน ทั้งการตรวจอื่นๆอย่างละเอียด ก็ไม่พบว่ามัลคัมเป็นอะไรเลย หมอตรวจอยู่ 7 วันเลยนะ แล้วก็ปล่อยมัลคัมกลับบ้าน งานศพของแคลร์ถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ปี 2537 ปีเตอร์พี่ชายของแคลร์ร้องไห้หนักมาก และได้เอื้อมมือไปจับมือของมัลคัมเพื่อปลอบใจด้วย การตายของแคลร์ในครั้งนี้ทำให้มัลคัมได้รับเงินประกันถึง 200,000 ปอนด์หรือประมาณ 7-8 ล้านบาท หลังจากเรื่องราวของแคลร์จบไป ตอนอยู่ที่บ้านก็มีคนเห็นมัลคัมเดินด้วยไม้เท้าและมีเหล็กดามคอด้วย เขาใส่ให้ตัวเองมั้ง ทั้งๆที่เขาไม่เป็นอะไรสักหน่อย แล้วก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ move on ได้อย่างรวดเร็ว นิสัยเขายังเหมือนเดิมเลย คือชอบบอกคนรอบตัวว่าเขาป่วยเป็นโรคนู้นโรคนี้ ลูคีเมียบ้าง ลมบ้าหมูบ้าง เมื่อได้เงินประกันมาแล้ว เขาก็ซื้อรถแลนด์โรเวอร์และเรือยอชต์5ลำ เป็นของขวัญให้กับตัวเอง พอต้นปี 2538 เขาก็ย้ายบ้านและที่ทำงาน ไปทำงานอยู่ที่บริษัทซอฟต์แวร์ทางการแพทย์ ที่นี่แหละที่เขาได้เจอสาวคนใหม่ในงานปาร์ตี้ของบริษัท ชื่อเฟลิซิตี้ ดรัม เป็นสาวชาวนิวซีแลนด์ เฟลิซิตี้เป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลคิงแฟตซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่บริษัทของมาลคอมต้องประสานงานด้วยตลอด เฟลิซิตี้ชอบมาลคอมตรงอารมณ์ขันและความเอาใจใส่ เขามีเสน่ห์มากจนเฟลิซิตี้ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะมาชอบเธอ เมื่อพวกเขาเดทกันอยู่ 8 เดือน พอเดือนมกราคมปี 2540 มาลคอมก็ขอเฟลิซิตี้หมั้น และแต่งงานกันในวันที่ 26 เมษายน ปี 2540 ที่โบสถ์ในเมืองโอ๊กแลนด์นิวซีแลนด์ แล้วฮันนีมูนกันต่อเลยที่คุกบีช โดยทั้งคู่เลือกซื้ออาหารเข้าที่พักสำหรับอยู่ได้ 2 วัน เฟลิซิตี้เลือกซื้อปลาและเนื้อแกะสำหรับคืนที่ 1 และคืนที่ 2 คืนแรกพวกเขาเลือกกินปลาพร้อมจิบไวน์ด้วยกันหน้าทีวีในห้อง แล้วก็หลับไป พอเฟลิซิตี้ตื่นอีกทีในตอนเช้า ก็มาดูมาเตรียมอาหารนี่แหละ และเกิดสงสัยว่าเนื้อแกะสำหรับดินเนอร์คืนนี้หายไปไหนหมด มัลคัมบอกว่าเรากินไปแล้วเมื่อคืนไง ผมเป็นคนทำอาหารเอง เฟลิซิตี้งงมากว่าความรู้สึกความจำหายไปไหน1วัน จำได้ว่าเมื่อคืนยังกินปลาอยู่เลย มัลคัมบอกว่าเมื่อคืนน่ะเธอดูไม่ค่อยสบายเลย พอกินอาหารเย็นเสร็จเลยให้ไปพักผ่อน แต่เฟลิซิตี้คิดว่าเธอเองน่าจะหลับไป 30 กว่าชั่วโมงมากกว่า เพราะเธอจำเรื่องเหตุการณ์เมื่อคืนไม่ได้เลยจริงๆ ส่วนมัลคัมก็ดูชิลเลย ไม่ตกใจกับอาการของภรรยา หลังจากกลับมาจากฮันนีมูน เฟลิซิตี้ก็กลับมาดำเนินเอกสารต่างๆที่พึงกระทำหลังแต่งงาน รวมทั้งการเปลี่ยนเจตจำนงชื่อผู้รับทรัพย์สินเป็นชื่อของสามีตัวเองหากเธอเป็นอะไรไป เวลาผ่านไป1อาทิตย์ มัลคัมและเฟลิซิตี้อยู่ด้วยกันที่ปั๊มน้ำมัน อยู่ดีๆ เฟลิซิตี้ก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองเมาและเห็นภาพซ้อน พอกลับบ้านมัลคัมต้องประคองเธอไปนอน และเธอนอนยาวถึง 18 ชั่วโมง เฟลิซิตี้ก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ทำไมเธอง่วงนอนตลอด หลงๆลืมๆ ก่อนที่พวกเขาจะกลับไปสกอตแลนด์ เฟลิซิตี้ไปหาหมอ ก็พบว่าตับเธอมีปัญหา เหมือนคนได้รับยาบางอย่างมากเกินไป นอกนั้นก็ไม่มีอะไรผิดปกติ เดือนกันยายนปี 2540 บ้านที่เฟลิซิตี้และมัลคอมอยู่ด้วยกัน อยู่ๆไฟก็ไหม้ เอกสารสำคัญของเฟลิซิตี้ก็หายไปด้วย ทั้งสองคนปลอดภัย พอเหตุการณ์สงบ มัลคอมก็รีบไปคุยกับบริษัทประกันภัยเพื่อเคลมประกันอัคคีภัย เขาได้เงินในรอบนี้ 68,000 ปอนด์ หรือประมาณ 2-3 ล้านบาท จากนั้นเมื่อทุกอย่างลงตัวเหมือนเดิมแล้ว เฟลิซิตี้ก็ค้นพบว่าตัวเองตั้งครรภ์ และคิดว่าอ๋อ อาการที่ผ่านๆมาอาจเป็นเพราะเราท้องก็ได้ เลยไม่ได้สงสัยอะไรแล้ว เฟลิซิตี้ให้กำเนิดลูกชายในเดือนพฤษภาคมปี 2541 ตั้งชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด เมื่อมีลูกแล้ว ครอบครัวนี้ก็วางแผนที่จะย้ายไปอยู่นิวซีแลนด์ บ้านเกิดของเฟลิซิตี้ วันที่ 15 พฤศจิกายน 2541 มัลคัมได้รับวีซ่าเข้านิวซีแลนด์ 6 เดือน ส่วนเฟลิซิตี้และเอ็ดเวิร์ดเป็น citizen นิวซีแลนด์อยู่แล้ว ก็เลยย้ายประเทศกันทั้งครอบครัว เบื้องต้นทั้งคู่ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง เลยอยู่บ้านพ่อแม่ของเฟลิซิตี้ไปก่อน ระหว่างนี้มัลคัมก็ยื่นขอวีซ่าถาวรไปด้วย อยู่ไปอยู่ไปพวกเขาก็ถูกใจบ้านหลังหนึ่ง โดยเงินที่ใช้ซื้อส่วนหนึ่งก็เป็นเงินช่วยเหลือของเฟลิซิตี้และครอบครัว อีกส่วนหนึ่งมัลคัมจะหาเงินมาเอง แต่ขั้นตอนการซื้อยาวนานกว่าที่คิดไว้ ครอบครัวของมัลคัมจึงต้องอยู่บ้านพ่อแม่ของเฟลิซิตี้นานขึ้น เช้าตรู่ของวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2542 อยู่ดีๆ บ้านพ่อแม่ของเฟลิซิตี้ก็ไฟไหม้ ไฟเริ่มลุกมาจากเก้าอี้นวม โชคดีที่เฟลิซิตี้รู้สึกตัว จึงตะโกนแจ้งเตือนทุกคนในบ้าน พ่อของเฟลิซิตี้และมัลคัมช่วยกันดับไฟ ส่วนสาวๆและเด็กน้อยรีบหนีไปอยู่บ้านเพื่อน เหตุการณ์นี้ทุกคนปลอดภัยนะคะ 2 วันถัดมาวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2542 มัลคัมและเฟลิซิตี้เดินทางไปธนาคารเพื่อเดินเรื่องซื้อบ้าน ระหว่างการเดินทางมัลคัมเป็นคนขับรถ บอกว่าการเลี้ยวมีปัญหา และขับรถลงไปในคูน้ำเล็กๆ จากนั้นเขาก็บอกให้เฟลิซิตี้รอในรถ เขาจะออกไปดูว่ารถเป็นอะไร แต่เฟลิซิตี้ไม่ยอมจะออกมาด้วย ระหว่างที่มัลคัมตรวจสอบแถวๆหลังรถ ก็มีรถตำรวจและรถพยาบาลขับมาดูสถานการณ์ ตอนนั้นมัลคัมเกิดเจ็บหน้าอกขึ้นมากระทันหัน และบอกพวกเขาไปว่าผมน่าจะมีอาการหัวใจวาย รถพยาบาลเลยพามัลคัมไปโรงพยาบาล และเฟลิซิตี้ก็ไปด้วย พร้อมโทรบอกน้องสาวของเธอให้ไปเอารถคืนจากตำรวจ เมื่อน้องสาวของเฟลิซิตี้ไปรับรถคืน ช่างที่ตรวจสอบรถได้แจ้งข้อมูลว่า รถไม่มีอะไรผิดปกติเลย ไม่มีอะไรต้องซ่อม และแจ้งเตือนว่าทำไมมีถังน้ำมันและไฟแช็กอยู่หลังรถ มันอันตรายมากนะ น้องสาวของเฟลิซิตี้ก็เริ่มรู้สึกตะหงิดตะหงิดนิดนึง แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอก มัลคัมอยู่โรงพยาบาลหลายวันเพราะหมอต้องการตรวจร่างกายโดยละเอียด ผลปรากฏว่าร่างกายของมัลคัมปกติดี เขาไม่ได้ป่วยอะไร หมอก็ให้กลับบ้านได้ ระหว่างอยู่โรงพยาบาล มัลคัมและเฟลิซิตี้ได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องบ้าน คือมัลคัมได้เงินมาพอดีค่าดาวน์บ้านแล้ว พวกเขาจึงเห็นพ้องต้องกันว่า ครอบครัวเราน่าจะไปพักผ่อนปิกนิกกันหน่อยเป็นการฉลอง พอถึงวันที่กำหนด มัลคัมเป็นคนขับรถ เมื่อขับรถถึงอ่าวแห่งหนึ่ง รู้สึกว่าคนเยอะเกินเลยขับออกไปหาที่ใหม่ ระหว่างทางมัลคัมได้แวะซื้อของกินเพิ่มด้วย โดยเฟลิซิตี้และเด็กน้อยรออยู่ในรถ พอซื้อของเสร็จ มัลคัมก็บอกว่าเขาหาข้อมูลแล้วว่าแถวนี้มีทะเลสาบเหมาะกับการปิกนิกเลย พร้อมกับยื่นน้ำขวดที่ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตให้เฟลิซิตี้ดื่ม แล้วเฟลิซิตี้ก็หลับไป และตื่นมาอีกทีเพราะเสียงโทรศัพท์ดัง ปรากฏว่าเธอนอนหลับสนิทมากไม่รู้เรื่องอะไรเลย อยู่ในรถตรงเบาะคนนั่ง ข้างนอกก็มืดมิดมีแต่พุ่มไม้ ส่วนมัลคัมกับลูกก็ไม่รู้หายไปไหน เฟลิซิตี้ก็รับโทรศัพท์แบบงงๆ และได้ยินเสียงพ่อของเธอพูดในสายว่า ลูกอยู่ไหน ไม่ว่าจะอยู่ไหนยังไงให้หาทางกลับบ้านด่วนเลย ปล่อยมัลคัมไว้ที่นั่นแหละ แต่เธอทิ้งลูกไว้ไม่ได้จริงๆ พอพ่อเธอวางสาย เธอรีบออกไปดูนอกรถ ก็เห็นมัลคัมเข็นรถลูกอยู่ริมทะเลสาบ เธอเลยตะโกนเรียกมัลคัมให้มาขับรถกลับบ้านด้วยกันเดี๋ยวนี้ พอมัลคัมขับรถมาถึงหน้าบ้าน เขาก็บอกเฟลิซิตี้ว่า พ่อของเธอกำลังจะเล่าเรื่องโกหกเกี่ยวกับฉันให้เธอฟังนะ อย่าไปเชื่อ จากนั้นเขาก็ปล่อยให้เฟลิซิตี้อุ้มลูกลงรถเข้าบ้านไป ส่วนเขาขับรถไปที่อื่น เมื่อเฟลิซิตี้เข้าบ้าน เธอรีบถามพ่อว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อเธอบอกว่า ธนาคารที่พวกเขาจะกู้ซื้อบ้านได้แจ้งว่า เงินในบัญชีของเฟลิซิตี้ที่จะมาจ่ายค่าบ้านหมดเกลี้ยงบัญชีเลย เงินทั้งหมดมีมูลค่า 200,000 ดอลลาร์นิวซีแลนด์ หรือประมาณ 4-5 ล้านบาท และเมื่อพ่อเธอสืบหาข้อมูลต่อ หรืออาจจะไปค้นห้องที่มัลคัมอยู่ ก็ไปเจอเอกสารประกันชีวิตปลอมของเฟลิซิตี้ คือถ้าเฟลิซิตี้เป็นอะไรไป มัลคัมจะได้เงินถึง 500,000 ปอนด์ อีกทั้งยังเจอหลักฐานว่ามัลคัมกำลังจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่คอร์นวอลล์ประเทศอังกฤษด้วย เฟลิซิตี้สับสนมาก นี่สามีอันเป็นที่รักของฉันทำอะไรอยู่ เธอเลยนัดเจอกับมัลคัมที่ลานจอดรถซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง คำถามของเธอคือ ที่ผ่านมามัลคัมต้องการให้เธอเสียชีวิตหลายครั้งแล้ว รวมทั้งตอนที่เธอสลบอยู่ในรถใต้พุ่มไม้ด้วยใช่หรือไม่ จากนั้นคุณก็จะย้ายไปอยู่ที่อังกฤษสินะ มัลคัมตอบเพียงประโยคเดียวว่า คุณจะตายอย่างมีความสุข จากนั้นเขาก็ถามหาพาสปอร์ตของตัวเขาเองจากเฟลิซิตี้ เฟลิซิตี้ไม่ให้เพราะรู้ว่าเขาจะหลบหนีออกจากเมือง จากนั้นเฟลิซิตี้ก็ขับรถตรงไปยังสถานีตำรวจ พร้อมเล่าเรื่องทุกอย่างให้ตำรวจฟัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแปลกๆที่เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเธอ เหตุการณ์รถเสีย รถชน และน้ำมันกับไฟแช็กที่อยู่หลังรถด้วย อีกทั้งข้อสงสัยที่ว่ามัลคัมอาจเป็นคนที่ทำให้ภรรยาเก่าของเขาเสียชีวิต เมื่อให้การแล้ว ตำรวจจึงพาเธอไปตรวจหาสารต่างๆในร่างกาย ก็เจอยาประเภทควบคุมอาการชักปริมาณมาก โดยระหว่างนี้มัลคัมได้บินหนีกลับไปประเทศอังกฤษเรียบร้อยแล้ว วันที่ 13 กรกฎาคม 2543 ตำรวจของประเทศนิวซีแลนด์ออกหมายจับมัลคัม 4 คดี ไม่ว่าจะเป็นการวางเพลิง 2 ครั้ง การให้ยาไม่พึงประสงค์กับภรรยาตัวเองอีก 2 ครั้ง พร้อมกับแจ้งตำรวจสากลและเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง อีกทั้งยังติดต่อตำรวจที่เมืองอบดีนเชียร์ว่า การเสียชีวิตของแคลร์คล้ายคลึงกับที่มัลคัมกระทำกับเฟลิซิตี้เลย ช่วงนี้มัลคัมก็ใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษตามปกติ พร้อมกับการเรียกร้องความสนใจจากสาวๆและคนรอบข้างเหมือนเดิม เขาบอกว่าตัวเองเป็นลูคีเมีย พร้อมกับโกนหัวโกนคิ้วตัวเองด้วย ทีนี้มาถึงสาวคนที่ 3 ของมัลคัม เธอชื่อซิโมน เป็นพยาบาลของโรงพยาบาลที่มัลคัมไปรับยาเคมีบำบัด ซิโมนมองว่ามัลคัมเป็นคนจิตใจดีและน่าสงสาร เขาควรจะมีใครสักคนคอยดูแล ซิโมนไม่รู้ด้วยว่ามัลคัมยังไม่จดทะเบียนหย่าขาดจากเฟลิซิตี้เลย เมื่อความรักสุกงอม ซิโมนก็ชวนมัลคัมไปอยู่บ้านเธอ พอว่างๆ พวกเขาก็ออกเรือไปท่องเที่ยว เพราะสาวเจ้าซิโมน เธอมีเรือเป็นของตัวเองด้วย น่าจะฐานะดีอยู่ มัลคัมคงน้ำลายไหลหยดย้อยแล้วนะคะตอนนี้ จนกระทั่งในเดือนกันยายน 2549 มัลคัมได้ขอซิโมนแต่งงาน ถ้าถามว่าระหว่างนี้ตำรวจทำอะไรอยู่ ก็ต้องบอกว่าตำรวจที่อังกฤษได้สืบสวนเรื่องราวของมัลคัมและแคลร์ย้อนหลัง แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิด แต่โชคไม่เข้าข้างมัลคัมซะเลย บังเอิญน้องสาวของเฟลิซิตี้ได้เข้าร่วมประชุม หรือสัมมนาอะไรสักอย่างของตำรวจประเทศอังกฤษ และได้พูดคุยกับตำรวจคนที่รู้เรื่องการเสียชีวิตของแคลร์ พวกเขาก็มีความเห็นคล้ายกันว่า การเสียชีวิตของแคลร์คล้ายกับการที่มัลคัมพยายามทำให้เฟลิซิตี้เสียชีวิตเลย จึงทำให้การสืบสวนเรื่องราวของแคลร์ยังคงดำเนินอยู่ จนกระทั่งเจอหลักฐานสำคัญ ทีมนักสืบได้นำชิ้นส่วนตับของแคลร์มาตรวจสอบ ก็เจอยาตัวเดียวกับที่เจอในร่างกายของเฟลิซิตี้เลย และเมื่อย้อนไปดูแฟ้มคดีอุบัติเหตุ ที่มัลคัมขับรถหลบมอเตอร์ไซค์จนไปชนต้นไม้ และเอาตัวแคลร์ออกมาไม่ทัน ตำรวจพบว่าถนนแทบจะไม่มีรอยลื่นไถลเลย มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้จอดให้การ คือไม่มีใครเห็นมอเตอร์ไซค์ แถมบอกคนที่จะมาช่วยไปว่าไม่มีคนอยู่ในรถ และมัลคัมบอกว่าขับรถมาด้วยความเร็วสูง เมื่อดูสภาพรถแล้วก็ไม่ make sense นะคะ รถเสียหายน้อยมาก ถ้าตอนนั้นแคลร์มีสติ เธอจะออกจากรถได้อย่างปลอดภัยแน่นอน แต่ตอนนั้นเธอคงไม่รู้สึกตัวจากยาที่มัลคัมยัดเยียดใส่ร่างกายเธอ ตำรวจเลยเร่งออกจดหมายเตือนซิโมน สาวคนสนิทล่าสุดของมัลคัม ว่ามัลคัมจงใจให้ภรรยาคนแรกเสียชีวิตนะ เธอควรอยู่ห่างๆเอาไว้ เมื่อซิโมนเห็นจดหมายเธอตกใจมาก และได้รวบรวมความกล้าเผชิญหน้าพูดคุยกับมัลคัม ก่อนที่ทั้งคู่จะออกเรือไปเที่ยวเกาะเคแมนตามที่วางแผนกันไว้ เกาะนี้เป็นเกาะที่ไกลหูไกลตาตำรวจซะด้วย ซิโมนโชคดีจริงๆ ส่วนมัลคัมก็มีอาการตื่นตระหนกและไม่ได้พูดอะไร และตัดสินใจหลบหนี ตำรวจจึงได้ไปตรวจสอบเรือของซิโมน ที่ทั้งคู่เตรียมจะไปเที่ยวเกาะกัน ปรากฏว่าเสื้อชูชีพที่ซิโมนใส่ประจำมีรอยรั่วช่องใหญ่เลยโดยไม่รู้สาเหตุ นี่เป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่พูดได้ว่ามัลคัมพยายามที่จะทำร้ายซิโมนด้วยอีกคน มัลคัมหนีรอดไปได้ไม่นาน เดือนกุมภาพันธ์ปี 2552 มัลคัมถูกจับกุม เดือนพฤษภาคมปี 2554 มัลคัมถูกแจ้งข้อหาทำให้แคลร์เสียชีวิต และพยายามทำให้เฟลิซิตี้เสียชีวิตด้วย เขาปฏิเสธทุกข้อหาและยื่นอุทธรณ์แต่ไม่เป็นผล มัลคัมถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ลดหย่อนไปมาก็ต้องอยู่ในคุกอย่างน้อย 30 ปี จบแล้วนะคะเรื่องราวในวันนี้ หลังจากฟังคลิปนี้ไป ถ้าคนข้างตัวขอให้ทำประกันชีวิต ก็อาจจะทำให้เราคิดมากก็ได้นะคะ ถ้ารู้จักกันมานานแล้วก็โอเค ทำไว้อะดีแล้ว ถ้าใครชอบฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ